สวัสดีครับ อิตาต้อมมาแล้ว ออกมากรีดยางคือเก่า กรีดยางคือเก่า มาคนเดียวเสียวสันหลัง ขณะนี้เวลาตีสอง ตีสองแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมากรีดยางกับลูกน้อง นี่คือลูกน้อง มากับลูกน้องหนึ่งตัว หนึ่งคนกับหนึ่งตัว มื้อนี้ก็อากาศหนาวเย็นคือเก่า หนาวหนาวเย็นเย็นคือเก่ากรีดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ยางหนึ่งพันต้น โอ้ยมึนมือ พุ่นละเด้อแปดโมงละเด้อจังแล้ว กรีดซ่า กรีดบ่เก่งคือเขา มันก็เลยซ่า จักมีดแล้ววะ ประมาณห้ามิ นี่แหละพี่น้องเอ้ยยางห้ามีด ยังบ่เต็มอยู่ ยางเพิ่งกรีดปีนี้เป็นปีที่สอง อืม อืม สำหรับคลิปนี้อิตาต้อมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ